สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาเรียนรู้ภาษาใต้หนึ่งคำนะครับ คำว่าหรอย หรือว่าทำหรอย หรอยหรือว่าทำหรอย สามารถใช้ได้สองบริบทนะครับ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ที่เราเจอในตอนนั้นด้วยครับ อาทิเช่น สถานการณ์ที่หนึ่งคือสถานการณ์เชิงบวก สถานการณ์ที่สองคือสถานการณ์เชิงลบ สถานการณ์ที่หนึ่งก่อนนะครับ เชิงบวก สมมุติว่าเรากินขนม และขนมนั้นมันอร่อย และเราพูดว่า ขนมนี้หรอยจัง ถ้าแปลเป็นภาษากลางก็คือ ขนมนี้อร่อยจัง หรือว่าเรากินกับข้าวเนี่ย แล้วมันอร่อย แล้วเราพูดว่า แกงนี้ทำหรอยจัง ก็คือว่าแปลเป็นภาษากลางก็คือ แกงนี้ทำอร่อยมาก ทำอร่อยจัง แต่ถ้าเป็นบริบทที่สอง คือสถานการณ์เชิงลบ สถานการณ์ฟันต่อฟัน เอ้ย ตาต่อตา ฟันต่อฟัน สถานการณ์นั้น แล้วเราทะเลาะกันประมาณนี้ครับ แล้วเราพูดว่า หรอยนะ หรอยนะ ก็ถ้าแปลเป็นภาษากลางก็คือว่า ซ่านะ พอได้นะ อาทิเช่น เด็กคนนั้นพอได้นะ เด็กคนนั้นซ่านะ หรือว่าทำหรอย ทำหรอย เมื่อเราทะเลาะกันแบบเนี้ย แล้วเราบอกว่า อย่าทำหรอย อย่าทำหรอยแรง ก็แปลเป็นภาษากลางก็คือว่า อย่าทำพอได้ อย่าซ่า อย่าสำคัญตัวเอง ประมาณนี้ครับ ระวังให้ดีนะครับ เวลาใช้ บางทีแค่คำคำเดียวความหมายมันเปลี่ยนไปได้ ทั้งในเชิงบวกและเชิงลบ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับสถานการณ์ที่เราเจอด้วย สามารถทำให้เกิดความเข้าใจผิด แต่มันก็มีวิธีที่สามารถทำให้เข้าใจกันได้ และก็มีวิธีที่ว่าเรียนรู้กันได้ ขอบคุณครับ